เมื่อวันพุธที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย ทุกสำนัก กอง โดยมีสิบตำรวจเอกสุพัฒน์ทรัพย์แก้ว ปลัดเทศบาลเมืองควนลัง กล่าวรายงาน ณ โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์แอนด์รีสอร์ท อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สำหรับการอบรมในครั้งนี้ มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย คณะกรรมการชุมชน สี่สิบเอ็ด ชุมชน คณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง จำนวน สามร้อยหกสิบ คน โดยมีนายชลสิทธิ์ ชานุชิต เป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ เกี่ยวกับกฎหมายน่ารู้เบื้องต้นสำหรับประชาชน ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างภาคประชาชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และช่วงบ่ายมีการบรรยายชี้แจง การดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองควนลัง ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การเตรียมเอกสาร การจัดการประชุมคณะกรรมการชุมชน การเบิกจ่ายค่าตอบแทนของคณะกรรมการชุมชน โดยนางสาวจิดาภาการค้า ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เพื่อให้คณะกรรมการชุมชนทั้ง สี่สิบเอ็ด ชุมชน ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่รับผิดชอบ ในการร่วมกันพัฒนาชุมชน และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบฐานรากของท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป